ผมเป็นคนหนึ่งที่ติดคุกเหมือนกันนะ ผมจะบอกเลยว่า ผมเป็นนชเหมือนกัน วิธีการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไง แกคิดแล้วนี่ ประมวลแกเป็นคนฉลาด แกประมวลแล้วแกจะมาคุยอะไรกับผม ผมมาถึงจุดนี้ได้คำว่านชมาถึงจุดนี้ได้
ผมเคยจ้างพี่เพชรแล้วรอบนึงแกไม่รู้จักผมว่าผมเป็นใครแกดูถูกผม
เกิดได้เหรอเอาทันเนาะพอไป
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้
โอ้ยเหลือซ้ำนี่ไหม
ทำให้จดจำไง จะคิดถึงตลอดเวลากินเหล้า
เคยไปกินอยู่ภูเขาไหม
จำไว้ว่าผมมึงอยากพอมึงอีกเลย แต่ว่า ติดว่าผม FC เลย ที่สุดเลย คือว่าเป็นคนแบบว่า ถีบเจ้าของมาเลยอ่ะผมเป็นคนหนึ่ง อย่าตัดนะ
ครับ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ติดคุกเหมือนกันนะ
เอ้า
ผมอยู่เรือนจำแม้ถ้าประท่านคุยกับผมหน่อยประท่านหนีลึกซึ้งกว่านี้ผมเป็นนชเหมือนกัน
โอ้จะได้เห็นใจ
ใช่
ซึ่งกันและกัน
ใช่นี่ถ้าพูดแค่นี้ปุ๊บแกจะต้องไปคิดต่อแล้วนะแม่แกจะมาคุยอะไรกับผม ผมจะบอกเลยว่า ผมเป็นนชเหมือนกัน ผมมาถึงจุดนี้ได้คำว่านชมาถึงจุดนี้ได้ วิธีการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไง แกคิดแล้วนี่ ประมวลแกเป็นคนฉลาดแกประมวลแล้วแกจะมาคุยอะไรกับผมคำว่านชเรามาถึงจุดนี้ได้ นี่ไหม มึงเป็นนชน้ำเขาหนีแม่
มึงไปติดคุกก่อนจังมา
ไปแม่ไปติดคุกก่อนกันมาเขาน้ำเขาบอกคุย เฮ้ยเฮ้ยบริติดคุกน้ำเขา
มันให้ดิเจ้าจะด่าเลย
ว้าเฮ้
มันให้ดิอันนั้นมันจะให้ดิ
ยเฮ้ย
อย่าให้อย่าให้อย่าให้
หนีแม่เฮ้ยบริติดคุกน้ำเขาหนีแม่ หนีแม่เฮ้ยบริเป็นนักโทษน้ำเขาเว้
เสยเนาะ
ย
มันน่าดีใจตรงไหนมันน่าดีใจตรงไหนมันน่าดีใจตรงไหน
จะบ้าหรือไง
มันน่าภูมิใจตรงไหน น้อไม่สมทุกเพลงร้องได้
เหรอ ชุดล่าสุด
ฆ่าให้ตายก็ฮักไอ้ตายจะให้นำบ่อนี่หน่อไม้ส้ม
ขอสักท่อนหนึ่งเราไม่สม
หน่อไม้ส้ม สมแต่แกงใส่ผักอีตู
หน่อไม้ สมสมแต่แกงใส่ผักอีตู
จะเอียงเลยนะสเต็กสันหมู มันต้องอยู่คู่กับละไว้
บักเพชร
เฮ้ยอันนี้ <laughs> รุดปากรุดปาก
อาชีพขายน้ำไม่สมเพียงมึงอ่ะมันไม่มีทางด้วยดอก
รุดปาก รุดปากรุดปาก
อ๋อเอบีได้บี
เอ้ยมันก็เบิ่งคือกัน โอ้ยเดี๋ยวว่าเฮียก็ปักกัน
อ่ะ
มากแล้วเนาะ
โอเค
แล้วเฮียจะจ้างไป
เอา จ้างมา90 บาทนี่แหละผมเคยจ้างพี่เพชรแล้วรอบนึงตอนนั้นแก ไม่รู้จักผมว่าผมเป็นใครแกดูถูกผมดูถูกมากว่าผมเป็นเจ้าของเต็นท์ ดูถูกเลยโอ้พี่ของเต็นท์ใช่ไหมเออพี่เพชรมันดูถูกว่ะพี่เพชรมันดูถูกว่ะพี่เพชรมันดูถูกว่ะ
โอ้ดูถูกว่าเป็นเจ้าของเต็นท์อ๋อก็ดีไม่ได้ดูผิด
ใช่
มันคนละอัน
อ่ะ ก๋อม